กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะ ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ ตัวใหม่ก็ทุกคนน่าจะได้เห็นคลิปตัว killer ไปแล้วนะครับ อันนั้นไม่ได้อัดคลิปจริง ๆ จังๆนะ เพราะว่าเป็น รีบลงนะครับ เพราะว่าเล่นเล่นเล่นคืนนี้เลยเนี่ยก็คือคืนนี้นะครับวันที่ 20เนี่ย21เนี่ยตอนนี้เป็นเวลาตี 4ตี 5นะครับ ก็คือผมเล่นแล้วผมก็ให้น้องมันตัดจากไฮไลท์แล้วก็เอาไปลงเลยนะครับ ตัว killer ก็เดี๋ยวจะมีลงเพิ่มให้ด้วยนะครับ ตัว killer นะ แต่ว่าอันเนี้ยเนี่ยมาอัดคลิปของตัว Survivor แยกก่อนนะครับSable Ward นะครับ เป็นตัวละครผู้หญิงนะครับ น่ารักเลยนะ ผมว่าน่าจะถูกใจใครหลายคนนะ ตัวเล็กน่ารักนะครับผมอุ้มง่ายโอเค ก็ ตัวน้อง Sable เนี่ยก็จะมี perk 3 perk นะครับ เหมือนเดิมนั่นแหละนะ ก็จะมีภาวนาแมงมุมทอใยนะครับอ่ะไปทีละ perk เลยแล้วกันนะครับ ปุ่มหลังนี่ผมจะไม่ได้มานั่งอ่านนะครับผมไม่ค่อยมาเสพเนื้อเรื่องเท่าไหร่นะครับ โอเค perk นี้นะครับโอเค ผมจะอธิบายแบบว่าสั้นๆ ง่าย ๆ นะครับ ได้ใจความนะ perk นี้เนี่ยเป็น perk ใหม่เลยนะครับ เป็น perk แบบว่าเรียกว่าอะไรเป็น perk แบบเป็น perk แนวใหม่เลยที่เข้ามาในเกมนี้นะ ผมว่าน่าสนใจอยู่ ก็คือ perk เนี้ยครับ เราจะต้องลงไปที่ใต้ดินครับ แล้วก็ไปสวดภาวนาเว้ยทุกคน สวดภาวนา น่าสนใจแต่ว่ามันไม่ค่อยดีนะตอนนี้ผมว่าอาจจะได้ buff ก็คือเราจะลงไปสวดภาวนาครับ ถ้าเกิดเราลงไปสวดภาวนาคนเดียวไปคนเดียวโดยมี perk นี้คนเดียวนะครับ ก็คือเราเนี่ยก็จะสวดใช้เวลา 120 วิครับหรือ 2 นาที ถ้าเราสวดภาวนาเสร็จปุ๊บเนี่ยอันนี้มันแปลผิดนะครับ เราสวดภาวนาเสร็จปุ๊บเราจะติดสถานะผุพังอะครับก็คือสถานะไม่โอดควรอะของเดวิดอะนะก็คือจะติดสถานะนั้นทั้งเกมนะครับ จนกว่าจะจบเกมเลยตลอดเกมเลยนะครับ แต่ว่าเครื่องปั่นไฟทุกเครื่องครับที่มีอยู่ที่เหลืออยู่นะครับ ทุกเครื่องไม่ว่าจะเป็นเครื่องไหนก็ตามแต่นะครับ จะได้ค่าความคืบหน้าเพิ่มขึ้น 15%นะครับมันเราปั่นใน 85 แล้วอย่างเงี้ยก็คือเครื่องนั้นก็จะเสร็จไปเลยนะครับ หรือว่าเครื่องไหนที่ยังไม่ได้ปั่นก็จะขึ้นมาให้ 15%นะครับ แต่ว่าเราจะติดสถานะผุพังตลอดทั้งเกมนะ ก็ลองไปใช้ดูนะครับ เดี๋ยวในไฮไลท์ที่ผมให้ลงเนี่ยก็จะมีใช้ perk นี้ด้วยเหมือนกันนะครับ โอเค perk ต่อไปแล้วก็จะเป็น perk ความแข็งแกร่งในเงามืดนะครับ perk นี้ดี ผมว่า perk นี้อาจจะค่อนข้างอาจจะดีเลยนะครับ perk นี้คือถ้าเกิด เราเจ็บอะครับ เราลงไปที่ใต้ดินครับ คือ perk 3 perk มันอะเป็น perk ลงใต้ดินหมดเลยนะผม ว่าไอ้แว่นอันนี้ตัวนี้ค่อนข้างครีเอทีฟเหมือนกันนะ แบบว่าลงใต้ดินแล้วเก่ง perk นี้เนี่ยถ้าเกิดเราเจ็บครับ เราจะสามารถลงไปที่ห้อง V ครับ แล้วเราฮิวตัวเองได้ฮิวได้ 60%เลยนะฮิวเร็วนะครับ ผมไปลองมาแล้วฮิวค่อนข้างเร็วเลยนะ เร็วแบบเร็วแบบเร็วเลยอะครับแบบเหมือนฮิวตัวเองแบบ patch แรก ๆ เลยอะไรพวกเนี้ยครับก็คือแล้วหลังจากเราฮิวเสร็จเนี่ยเราจะเห็นออร่า killer ด้วยเป็นเวลา 10 วินะครับถ้าเกิด perk ขั้น 3 นะ น่าสนใจมากๆนะครับ perk นี้แล้วก็ perk สุดท้ายนะครับก็ต้องลงไปใต้ดินเหมือนกันนะครับไปเก็บโทเค็นนะครับเวลาเราลงไปใต้ดินเสร็จปุ๊บเราจะเก็บโทเค็นได้ทีละโทเค็นต่อ15วินะครับพอเราเก็บครบ5โทเค็นเนี่ยแต่ละโทเค็นเนี่ยมันจะทำให้เรา หายจากสถานะเวอะหวะได้เร็วขึ้นนะครับผมต้องบอกก่อนว่า patch เนี่ยครับพวกสถานะเวอะหวะสถานะที่มันฮิวช้าพวกเนี้ยมันจะไม่ได้อยู่ถาวรทั้งเกมแล้วนะครับมันจะอยู่เป็นระยะเวลามันจะมีระยะเวลาของมันใน การคงอยู่นะครับสมมุติเราโดนหัวหมูอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องรีบฮิวก็ได้เราก็ปั่นก่อนรอหัวหมูมันหมดแล้วเราค่อยฮิวก็ได้นะครับ ติดเอฟเฟกต์สถานะต้องคำสาปเนี่ยจะซ่อมแซมเร็วขึ้น 10% นะครับก็คืออันนี้เหมือนจะแปลผิดนะในไม่แน่ใจว่า ก็คือถ้าเกิดเราติดสถานะเอฟเฟกต์ต้องคำสาปก็คือพวก perk rune perk totem ไฟอะครับถ้าติดสถานะพวกเนี้ยเราก็จะเหมือนจะฮิวเร็วขึ้นนะไม่ได้ซ่อมแซมเร็วขึ้นนะครับเหมือนจะฮิวเร็วขึ้น 10% นะผมไม่แน่ใจนะอันนี้ไม่ชัวร์นะครับอันเนี้ยคือมันแปลผิดครับแต่ผมไปดูข้อมูลมาในเว็บฮิวเร็วขึ้น 10% นะครับถ้าเกิดมี perk totem ไฟติดทำงานนะครับ โอเคก็สำหรับ Survivor ตัวใหม่ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอผมว่าตัวนี้น่ารักนะใช้ได้เลยชอบเลยนะดูดิ น่ารักนะครับหน้าตาน่ารักเป็นอารมณ์แบบแม่มงแม่แบบเล่นแบบแม่เล่นมนดงมนดำอะไรอย่างเงี้ยแบบมีสวดภาวนนาแมงมุมทอใยอะไรพวกเนี้ยครับเราต้องลงไปใต้ดินเดี๋ยวรอไปดูไฮไลท์นะครับ แล้วก็ก่อนจะไปดูไฮไลท์นะครับผมน่าจะไม่ได้พูดปิดคลิปก็เดี๋ยวพูดไปก่อนเลยนะครับก็คือ ผมจะถามคนดูไว้ก่อนนะครับว่าคนดูอยากดูตัวอะไรผมมีเล่นไปแล้วแหละ คือ patch เนี่ยครับมันปรับเยอะมากนะครับปรับตัวตลกเยอะมาก ตัวตลกเนี่ยเพิ่มขวดนะครับเพิ่มขวด Demo เนี่ยก็ buff นะครับ ด็อกเตอร์ก็ buff มา The Hag ก็ buff มานะครับ อะไรอีกวะหมูก็ buff มานะครับกระต่ายก็ buff มานะครับมัน buff อะไรโอ้โห buff เพียบเลยนะครับกระต่ายเนี่ย base ขวานเนี่ยอันนี้ผมมันจะไม่ลงรายละเอียด detail ลึกนะครับกระต่ายเนี่ย base ขวานนะจาก5ขวานเพิ่มเป็น7ขวานครับแล้วถ้าเกิดใส่ add-on ม่วงมี9ขวานครับทุกคน แล้วยกไวขึ้นด้วยครับยกขวานไวขึ้นครับระหว่างยกเดินไวขึ้นด้วยครับ หมูเนี่ยย่อเดินไวขึ้นย่อแล้วตี cooldown ไวขึ้นย่อแล้วตีพลาด cooldown ไวขึ้นนะครับก็ แต่คือมันลืมตัวสำคัญไปหรือเปล่าครับ Ghostface กับ Freddy เหมือนมันจะลืมอะไรไปนะตัวหมูเนี่ยโอเคเข้าใจได้ buff ด็อกเตอร์ได้ buff เข้าใจแต่คือมันเหมือนลืมมันจะลืมเฟดดี้กับ Ghostface ไปนะครับว่าไอ้2ตัวนี้มันค่อนข้างจะไก่กาเลยนะโอเคก็สำหรับใครที่อยากดูตัวไหนก็ คอมเมนต์ไว้ ใต้คลิปนะครับผมก็อ่ะประมาณนี้ละกันนะสำหรับ sur ตัวใหม่นะครับเดี๋ยวไปดูไฮไลท์นะครับไปดูไฮไลท์ในเกมผมบอกเลยว่ามันมากนะเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ในเกมกันเลยก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเจอกันในไฮไลท์ไปครับผม ใน killer หาใต้ดินแทน sur ไม่เจอ แล้วตรงนี้ใต้ดินมันอยู่ไหนวะ น้องๆ เฮ้ย กูมาแล้ว มึงอย่าบอกนะ สบายๆชิวๆไปนั่งเล่นในจงไอจี
5 minutes later.
ไม่ได้แต้มเฮียอะไรเลยแค่นั้น ล็อกเครื่องก็ได้ครับล็อกเครื่องก็น่าจะได้แหละ พับเลย อุ้ยแล้วมันซ้ำเลยเหรอเฮีย เนี่ยทุกเครื่องมันจะปั่นไป 15% ครับเห็นปะ คือกูก็ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่า self-care บวก perk นี้คนจีนใส่รัวๆ เฮ้ย ฉีกเลย พับเลย ใจเย็นน้อง พับเลย เฮ้ย อ๋อ มันกระทืบเครื่องไว้ไอ้สัตว์ ทืบ เชี่ยร่างปลอมแม่งพูดด้วยอ่ะทุกคน น่ากลัวชิบหายเลยเวลาร่างปลอมมันพูดอ่ะ หยุด ไอ้ที่นี่มันเมมว่ะน้องๆผีอะ ผีมันเมมจัด พับเลย โดดเลย โดดจริง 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 โดดจริงโดดจริง โดดจริง โดดจริง ไอ้สัตว์นะนี่ มาเพื่อน โดดจริง กูฉีกเลย ฉีกโซนเหมือนโยนเกมฉีกเกมเหมือนโยนโซน รอบไม้คุยอะไรวะเนี่ยไอสัตว์ โดดจริง โดดจริง โดดจริงลิงยังร้องกูเล่นยาว กูจุกยับไม่สนใจหรอกตัวมงตัวใหม่คุยอะไรอ่ะ พับจริง โดดจริง พับจริง ไม่มีไม้แล้วน้องโดนกูตรงนี้ มาเลย พับจริง กูไปไม่ได้แล้วช่วยกูด้วย ไอ้เหี้ยมันร้องปะเจอกูโดดจริง กูโดดจริง เฮ้ยเฮ้ยเอากูลงไปเพื่อนเอากูลงไปเอากูลงไปเอากูลงไปให้มันตีสวยสวยสวยน้องสวยสวย เดี๋ยวกูจัดการให้เดี๋ยวกูจัดการให้ตัวเนี้ย เฮียกูไปยังไงวะไอสัตว์ เฮ้ย โดดจริง กูโดดจริง โดนกูลงหนังไอสัตว์มึงมา มึงโดนกับกูที่โรงหนังนี่แหละมา แล้วกูแข็งแค่นั้น แล้วกูแข็งกูล้อเล่นกูพับเลยสัตว์ อ้าวโดนกูตรงนี้ที่เดิมไปตัดมึงมานี่มึงมานี่ เฮ้ย กูพับ กูโดดจริง กูพับอีก หลุมอยู่ไหน หลุม กูโดดจริง หลุม ไอ้สัตว์กูจูขนาดนี้แล้วหลุม แล้วกูรอดแค่นั้นแหละกูโดดจริง แค่นั้นน้อง กูโดดจริงเข้าใจอ่ะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ แค่นั้นแหละ ไอ้เหี้ยใครเมื่อกี้ที่มันหลุดมาช่วยผมครับนี่ขี้นี่ของจริงนะแม่งช่วยผมเลยถือว่าสุดยอดอ่ะ nice เพื่อน nice nice